ท่านฟื้นแล้ว เราช่วยชีวิตท่านเอาไว้ ท่านอย่าได้กลัวเราเลย
องค์หญิงสโนน้อยหรือนางกำนันกุลา
ก็สุดแท้แต่ท่านเถอะ เราทำแผลให้ท่าน ท่านควรจะนอนพักสักหน่อย
ข้าต้องรีบไปกราบทูลองค์รัชทายาทให้ทรงทราบถึงการก่อกบฏของอมาตย์ชัยยะและพระชายา
ท่านจงพักอีกสักวัน แล้ววันพรุ่งเราจะนำทางพาท่านไปที่นครรวมพิสัยด้วยตัวเราเอง
เรือนทองนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีของพระธิดาสโหนน้อย จะสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้ประจักษ์ได้ว่าพระธิดาสโหนน้อยตัวจริงคือใคร
ขุนชาญ
พระเจ้าค่ะ เรือนไทยหลังจิ๋วแค่นี้ ไม่มีปัญญายกเหรอ มาลองยกดูบ้างไหมหมูชัย เรี่ยวแรงท่านหายไปไหนหมดล่ะ
กระทิง เจ้ามีพละกำลังมหาศาล มาช่วยเราที
เฮ้ย ไม่เคยเจอเรือนทองหนักเช่นนี้มาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
เราองค์รัชทายาทวิจิตรจินดาขอตั้งจิตอธิษฐาน หากเราและพระธิดาสโนน้อยคือเนื้อคู่กันทุกภพทุกชาติแล้วไซ ขอให้เรายกเรือนทองหลังนี้ขึ้น เพื่อนำกลับไปมอบให้พระธิดาสโนน้อยที่นครแก้วนพรัตน์ด้วยเถิด